รักไปแล้วนะ แล้วพอมารู้ทีหลังว่ามีเจ้าของทำไงดีคะเอาง่ายๆสมมุติว่าคุณไปคุยกับคนคนหนึ่งจะไปลงทุนนะ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเศรษฐี แต่ตอนหลังพอมารู้ว่ามันเป็น 18 มงกุฎเป็นยาจกคุณจะทำยังไง คุณก็ต้องเลิกลงทุนกับมันถูกไหมอย่าเอาข้ออ้างว่าแบบรักไปแล้วรักไปแล้วคุณไปรักในอะไรครับ คุณไปรักในสิ่งที่เขาเรียกว่าวาดภาพหลอกลวงขึ้นมา แต่ปรากฏวันนี้ภาพนั้นมันไม่ได้มีอยู่แล้วเรื่องจริงคือเขามีลูกมีเมียแล้วมีเจ้าของแล้วมีอะไรแล้ว ดังนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่ของแท้แล้วนะ คุณแค่ไปรักภาพเดิม แต่ตอนนี้ภาพหรือความจริงมันไม่ใช่ อย่าเอามัวแต่อ้างว่ารักไปแล้วรักไปแล้วชีวิตคนเรานะ ถ้าเอาอารมณ์นำชีวิตนะ โดยไม่ใช่เหตุผลเลยนะ มันจะตกต่ำสิ้นดี มันจะแค่ไปทำอะไรที่ตัวเองอยากจะทำคุณไม่อยากทำงานไหมคุณก็นอนไปสิก็คุณติดอารมณ์นอนถูกไหมคุณติดอารมณ์เพลินนะครับชีวิตเป็นไงก็ตกต่ำชิบหายวายป่วง อย่าเอามาอ้างว่ารักไปแล้วนะครับเอาเหตุผลขึ้นมาชีวิตมีปัญญาหาได้แค่นี้เหรอชีวิตต้องไปนั่งอยู่ในจุดมุมมืดแบบนี้เหรอโปรไฟล์คุณความฝันคุณอะไรของคุณต้องมานั่งจมอยู่แค่นี้เหรอเดินต่อไปข้างหน้า คุณหาอะไรได้ดีกว่านี้ เพราะว่าไอ้นี่มันไม่ใช่มันไม่ตอบโจทย์ไอ้เรื่องทำใจรักไปแล้ว ไปเรียนคอร์สชื่อ Move On บวก Restart เดี๋ยวก็หายทำตามเป็นขั้นๆ ง่ายๆง่ายๆ10 ขั้น 21 วัน เดี๋ยวมันก็หายแล้ว แล้วหาสิ่งใหม่ที่ดีสำหรับชีวิตเรา อย่ามาจมอยู่ตรงนี้เชื่อผม